สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ รุ่น Cab XL Passport ค่ะ ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 600,000 ค่ะ 92,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้าแรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าเลือกนะคะ ตกแต่งค่ะ ด้วยสไตล์แบบว่าสวยๆ หน้า F150 แบบนี้เลยค่ะ ก่อนจะพาพี่ๆไปพบกับชุดแต่งรอบคันวันนี้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้านะคะเลือกเป็นตัวชุดแต่ง F150 นั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วยนี่เลย กระจังหน้าแบบนี้ค่ะ กระจังหน้าพร้อมฟอนต์อักษรนะคะ FORD นะคะ โดยวันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรค่ะ เป็นสีดำค่ะ แล้วตัดด้วยขอบสีแดงเนาะ แล้วก็จุดเด่นค่ะของชุดแต่ง F150 ก็นี่เลยค่ะ ไฟตัว C แสงสีขาวนั่นเองนะคะ รวมถึงวันนี้ค่ะ ไฟ LED ตรงกระจังหน้าลูกค้าเลือกเป็น เต็มช่องแสงสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ชุดแต่ง F150 นะคะเขาก็จะมีตัวกันชนหน้าเนาะแล้วที่เพิ่มเติมนี้นะ ไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้กิ่งเพิ่มให้นะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเผื่อพี่ๆไปเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนะคะ จะได้เปิดไฟตัดหมอกนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะ แล้วก็นี่เลยไฟหน้านะคะ เต็มระบบแบบนี้เลยค่ะทำการอัปเกรดนะคะ เป็นไฟ Mustang 3 ครีบแบบนี้ค่ะ รวมถึงวันนี้นะคะทำตัวไฟนะคะเป็นครอบนะคะ ตัววงแหวนนะคะ เป็นทรงกลมนั่นเองสามารถเลือกได้นะ ว่าต้องการเป็นทรงกลมนะคะ หรือว่าสี่เหลี่ยมนะคะ ในส่วนของลูกแก้ว วันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ เป็นสีแดงค่ะ Red Eye นั่นเองนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของตัวสีลูกแก้วนะ ตัวไฟ Daytime ค่ะตัวนี้ค่ะก็เพิ่มเติมเช่นกันนะคะ รวมถึงวันนี้ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ เขามากับชุดแต่ง F150 นั่นเองค่ะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการแบบไม่มีหมุดนะคะ หรือจะมีหมุดเงินเงินก็ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะลูกค้านะคะ เลือกเป็นล้อแม็กค่ะ ขนาด 16 นิ้วเนาะ แม็กที่ลูกค้าเลือกค่ะ เป็นแม็ก YACHIYODA นะคะ จับคู่กับยาง Monster AT3 นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ 265 ค่ะ 70 R16 นั่นเองค่ะ ในส่วนของแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ เก่งก็มีให้พี่ๆเลือกมากมายเลยสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็จุดเด่นของรุ่น Cab XL Passport ค่ะ แก้มของเขานะคะ ก็คือจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ รวมถึงมือจับค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ ที่เป็นสีดำด้านเพื่อให้รับกับตัวมือจับนั่นเอง ด้านบนกัน ราวหลังคาค่ะ ราวหลังคาตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะ เป็น อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะ ติดอย่างแน่นหนาเลยไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ ในส่วนของกันสาดของรุ่นแคปค่ะ วันนี้เลือกเป็นตรงรุ่น 4 ชิ้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการเป็นกันสาดแท้จากทางฟอร์ดนะคะ เขาก็จะมีแต่คู่หน้านะ สามารถแจ้งเก่งได้เช่นกันค่ะ แล้วก็วันนี้เลยลูกค้าเลือกสติกเกอร์ลายกราฟิกเป็นลาย Ranger นะคะ Wildtrak แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าต้องการเป็นรูปแบบนะคะของสติกเกอร์เป็นลายไหนนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านท้ายกระบะกันบ้างค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะสติกเกอร์นะคะ 4x4 ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ อยากให้เก่งติดแจ้งได้นะ เก่งติดให้แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ เป็น roll bar เหล็กนะ ทรงขายาวของ Outlander ค่ะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะ สามารถผูกรัดของได้จริง ๆนะคะ ถัดมาค่ะที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบ้านะคะ เบ้ารองมือเปิดท้ายกระบะทรงปลายดาบนั่นเองนะคะ ตัวนี้เพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กของ Outlander ค่ะ เขามาพร้อมกับห่วงค่ะ ลากจูงสีแดงนั่นเองเนาะ แล้วก็นี่เลย วันนี้เก่งทำการติดนะคะ ในส่วนของตัวกล้องนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้าพร้อมกล้องถอยนะ แล้วก็ในส่วนของภายในค่ะ เดิมๆแล้วนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เก่งทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วมาจากโรงงานเลยนะคะ เมนูภาษาไทยสามารถรองรับในส่วนของ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ค่ะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ระบบความปลอดภัยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบเบรก ABS ค่ะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ฝากด้วยนะสำหรับรุ่นนี้วันนี้ค่ะ Cab XL Passport นั่นเอง พี่ๆท่านใดสนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest ทักทายหาเก่งกี้ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้ให้แล้วนะ เบอร์โทรหรือ ID Line สามารถสอบถามข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมได้เลยเนาะโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ หรือต้องการจะเข้าไปรับชมค่ะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ ใน playlist นะคะ เก่งแยกไว้เลยนะ มีทั้ง Ford Ranger ค่ะ และ Ford Everest ค่ะ ทุกรูปแบบการตกแต่งสามารถแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ยังไงแล้วเก่งรอรับใช้พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ฝากด้วยค่ะ นี่เลยช่อง Channel YouTube ของเก่งกี้นะคะ Ford by เก่งกี้ค่ะ เข้าไปรับชมแล้วขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย